ว้าว ดูสิคะ โรงงานกระดาษค่ะทุกคนจำลองให้เราดู ว้ายน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฟินแลนด์อีกครั้งค่ะ อยู่กับช่องแม่ตุ๊กกับน้องเชลเช่นเคยนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ในรถกำลังจะไปทำกิจกรรมอะไรอาอยากให้ทุกคนตามพวกเรามา ชมนะคะ ว่าพวกเรากำลังจะไปไหนนะคะ แต่ตอนนี้แม่ตุ๊กอยากให้ดูวิวข้างนอกก่อน วันนี้อากาศที่นี่หนาวนะคะ ติดลบประมาณเกือบสิบองศาค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามีแดดมี มีแสงแดดค่ะ วันนี้ก็เลยทำให้ ไม่หนาวมากเท่าไหร่ถ้าไม่มีลมนะ แต่ตอนนี้ มันสวยอากาศข้างนอกวิวสวยข้างนอกค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมวิวกันไปก่อน แล้วก็คอยติดตามพวกเรานะคะ ว่าต่อไป ในคลิปนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชมอะไรนะคะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
Meillä menee vähän aikaa, se on siellä Kotkassa, mutta ei ihan älyttömiä aikaa.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองกอตกาค่ะ เมืองกอตกาเป็นอีกเมืองนึงห่างจากเมืองโปโรที่เราอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ขับรถมาเราจะพาทุกคนไปชม Muumi
หมายมา
ก็ Muumin ก็คืออ่าที่นี่เขาจะมี ตัวละครของการ์ตูน Muumin นะคะ Muumin นะคะมา Meet and Greet ที่นี่ค่ะ น้องมิเชลก็เลยจะ พาทุกคนไปชมด้วยกันค่ะตอนโอเค ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ตามมิเชลมาเลยค่ะ
โอเค let's go ค่ะ
No niin, let's go. Follow us. That direction.
ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอาคารใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ทางทะเลนะคะ อยู่ที่เมืองกอตกาค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะ หา มองหาที่ซื้อตั๋วเข้าข้างในก่อน เชลจ๋าอะไรลูก ระวังนะคะ
สวัสดี
เต้นให้ดูหน่อย ดีใจไหมหนูดีใจมากเลยเหรอลูกไป เดี๋ยว Muumi หน้าหนาว ปกติ Muumi จะอยู่ที่ Muumi เอ่อเกาะ Muumin นะคะ เราจะ เดี๋ยวหน้าร้อนเราจะพาทุกคนไปชมกันอีกทีหนึ่งที่เกาะ Muumi เลยค่ะ แต่ตอนนี้หน้าหนาวเกาะปิดค่ะทุกคน พอดีมีมา meet and greet ที่นี่น้องมิเชลก็เลยอยากจะมาชมค่ะ <laughs> ไป กำลังซื้อตั๋วผู้ใหญ่สองคนหนึ่งเด็กแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ของที่ระลึกจากที่นี่นะคะ
Yes.
อ๋อโอเค ตอนนี้รอบแรกของ Meet and Greet นะคะ ทุกคนยังไม่จบค่ะ แต่ว่าใกล้จะจบแล้ว เรามาไม่ทันเราก็เลยจะรอดูรอบสองค่ะอุ้ยนู่นไง ที่มิเชลอยากมาอยากมากอดพี่ Muumin ค่ะ นี่ข้างในพิพิธภัณฑ์จะมีเรือจัดแสดงไว้แบบนี้เลย เพราะว่าเป็นพิพิธพิพิธภัณฑ์ทางทะเลนะคะ ก็จะมีเรือ มีเรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลไว้โชว์ให้แขกได้ชมกันตอนนี้เราอยู่ชั้นบนนะคะ รอบแรกก็กำลังจะหมดเวลาแล้ว รอบสองตอนบ่ายสองค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว รอบแรกเริ่มประมาณเที่ยงตรงวันนี้เรือเรือใหญ่ค่ะทุกคนอืมโอ้ตรงนี้เราไม่เคยมาเลยนะเนี่ย Suomen merimuseo ว้าว ดูสิคะ เครื่องบินน้ำ เครื่องบินเล็กอ้าวอีกลำหนึ่งอยู่ตรงนี้ สวยมากเลยค่ะทุกคนว้าวเราก็เดินตามคน เดินตามคนอื่นไปอ่าโมมีใช่ไกลลูก
Lentäviä kirjoja.
อื ม
They say two o'clock is this.
Äiti,
เดี๋ยว
äiti
เดี๋ยว
lentäviä kirjoja.
ไหนลูกอ๋อหนังสือบินได้ หนังสือลอยอยู่ในอากาศ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูลูกลูกลูกโลกอะไรเนี่ยไปกันเลยค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ยมืดจังเลย นี่จุดเริ่มต้นของ Muumin ใช่ไหมหรืออะไรอันนี้ว้ายน่ารักจังเลย มีเอ่อ
Kato.
ให้อ่านด้วยว่าอืม
Kultahinnalla muumi oli vuonna tuhatyhdeksänsataaviisikymmentäneljä. Things, own, wanting to own things. Kato, tossa se. Moi. Kato.
ว้าว ในจุดนี้เราก็จะเห็นการตกแต่งต้นเป็นต้นไม้เหมือนเราอยู่ในป่าของเอ่อในโลกของ Muumin เลยนะคะ ตัวอะไรอะตาเหลืองไอตาเหลืองงูเหรอ ไหนดูสิ ว้าย มันเป็นไอตาเหลืองเหรอ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย แต่ว่าก็สู้ของจริงไม่ได้เดี๋ยวหน้าร้อนเราก็ไปที่เกาะ Muumin อีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
Räpisee noja hirveästi.
อันนี้อะไรลูก อ๋อสามารถมองได้เหรอ เห็นไหมเห็นเป็นยังไงคะ
Kuu ja siellä lensi noita.
อืม
Kuu ja siellä lensi noita.
อืม ไหนตี้ดูหน่อยขอไอตี้ดูหน่อย มันเป็นตัวยังไงลูก
Siellä oli noita, mutta se meni.
โอ๊ะเดี๋ยว อะไรอะตัวอะไรอะ
Ei varmaan saa ottaa mukaan.
อุ้ย ตัวแม่มดเหรอ โอ้โหโอ้โหก็ตกก็ตก
Oo, sieltä tulee se meteoriitti yhdessä jaksossa ollut.
เออจ้าจ้าจ้า ดูอะไร โอ้ อะไรลูก อ่า เพชรพลอย
Timantteja!
ไปลูกออกมาลูกออกมาค่ะออกมาออกมา
Se on siis toi audelma.
ไป
Mennään eteenpäin, mennään.
เอาไม่น่าไอเดินไป เดินไปค่ะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย ถ้ำเหรอ ตรงนู้นคืออะไรคะ ปลาหมึกเหรอปลาหมึกยักษ์เหรอ ตรงนี้คืออะไรโอ้ยไข่มุก ไข่มุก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 เก็บไปขายเลยตรงนี้มี โอ้ย ทองเต็มไปหมดเลย
Sitten kato.
Katsopas aarrearkku.
อืม <laughs> ไปค่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้อง
Jei!
ให้เด็กๆได้เล่นกัน นี่ เอ้าพี่เชลไปไหนเนี่ย ไปแล้ว นี่ เอาไปอันนี้หมวก หมวกมูมี่ปั๊บป่าใช่ไหม เหมือนที่อยู่ในโรงแรมอ่า ที่เราไปมูมีมาเลยมูมีมูมีเกาะมูมีเลย อันนี้เป็นบ่อน้ำจำลอง หน้าหนาวของเด็กที่นี่ก็จะประมาณนี้กิจกรรมก็จะส่วนมากจะเป็นข้างใน จะมีให้เด็กๆจะ เล่นกันข้างใน
Kurkka Muumintaloa.
เอา <laughs> ดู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 เขาเดินดูเขาเดิน ตรงนี้บ้านจำลองบ้าน Muumin จำลองนะคะ อุ้ยตรงนู้นมีไข่อะไรลูกไข่อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะไข่งูเปล่า เชลไข่งูเปล่าลูก <laughs> นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง ฉายภาพจำลองเหมือนว่าเราอยู่กลางทะเล อยู่เอ่ออะไรนะอยู่กลางทะเลอยู่เอ่อทะเลกับ Muumin อยู่บนเกาะ Muumin เลยนี่ค่ะมีหินมีอะไรให้เรา ได้นั่งเหมือนอยู่ข้างทะเลริมทะเลเลยค่ะทุกคน มิเชลก็ปีนไปหินอยู่ตรงนู้น <laughs> สนุกใหญ่เลยเด็กๆ อุ้ยมีเสียงนกร้องด้วยทำเหมือนจริงมาก <laughs> ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกกันจากบริเวณโซนของ Muumin แล้วนะคะ กำลังจะเดินไปดูโซนอื่นค่ะทุกคนไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน Come look here first. โอ้มาดูห้องนี้ก่อนแล้วกันค่ะทุกคนมีตัวเหยี่ยวเหยื่อเหยี่ยวใหญ่ ว้าว
Aika paljon suolaa.
สวยงามมากเลยค่ะทุกคน สตาฟไหมสตาฟใช่สตาฟไหมไหม
Aika iso lintu.
อืม
Ton kanssa ei ole kiva tapella.
ตรงนี้ก็จะเป็นการฉายภาพยนตร์ มุมนี้นะคะ มีหลายห้องมีหลายโซนมากเลย มีประวัติต่างๆมี รูปภาพ อืมถ้าจะให้อ่านถ้าจะให้อ่านถ้าจะให้แปลคง ทั้งวันแน่ๆ <laughs> อืมเกี่ยวกับไม้ ทุกคนดูรูปด้วยกันไปก่อนนะคะ เพราะว่า จะให้ แม่ตุ๊กมาอธิบาย เกี่ยวกับประวัติต่างๆ ไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะทุกคน <laughs> ส่วนเครื่องจักรทำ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 กระดาษค่ะ โรงงานกระดาษค่ะทุกคนจำลองให้เราดู เจ้าจ๊ะ
Katsokaa, tässä lukee jotain.
อะไร อ่ะอ่านสิอ่านสิ อ่านได้ไหม อืม หมีด้วยมีหมีด้วย ป่าฟินแลนด์สวยงามมากเลย นี่ค่ะทุกคนจำลองเครื่องจักร โรงงานของโรงงานกระดาษนะคะ ประเทศฟินแลนด์มีโรงงานกระดาษใหญ่ๆ ทำกระดาษเองส่งออก นี่ค่ะวิธีขนไม้ สมัยก่อนของฟินแลนด์ ทำไม่ต่างอะไรจากบ้านเราที่ใช้ลอยน้ำ ลอยไปตามน้ำนะคะ โอเคไปดูจุดอื่นๆกันต่อไปดูห้องอื่นๆกันต่อค่ะ นี่ค่ะเรามาอยู่อีกโซนหนึ่งโซนของเด็กๆนะคะ มีเสื้อผ้าสมัยเก่าๆ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ นำ มาดูอันนี้กันค่ะทุกคนเห็นอะไรเหลืองๆไหมมีใครอยากจะเข้าห้องน้ำไหมคะ <laughs> เอ่อ ชักโครกใหญ่มากเลย ว้าว มิเชลเข้าไปแล้วข้างใน โอ้แล้วออกมาข้างนอกจากข้างหลังโอเค โอเค อ๋อเป็นสไลเดอร์อยู่ข้างใน ผู้หญิงสมัยก่อนนะคะ เขาแต่งตัวกันแบบนี้ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสามศูนย์ คนสมัยนู้นเขาแต่งตัวลักษณะนี้ค่ะทุกคน ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง